สวัสดีปีใหม่เด้อจังทุกจันจางยางยืนอยู่ สวัสดีปีใหม่ครับก็สู่รายการ Xwars Cat Gamer ครับอยู่ผม Xwars และเกมให้เราชมตอนนี้คืออ่าอะไรวะ Cat Mario โฟร์ นั่นเอง ครับก็ ครับก็ผ่านไปผ่านปีใหม่ไปแล้วนะ ก็ แกยังแค่อะไรไม่จบสักอย่างนะ ก็ พูดไปต่อดี ก็นะครับก็เกม Cat Mario นี่ก็คือผมเพิ่งเคยเล่นนะก็ไม่เคย <laughs> นี่นะ Cat Mario นี่เห็นบอกว่าเล่นง่ายมากนะครับก็ เล่นง่ายไงต้องลองเล่นดูครับมันต้องต้องดูครับ ดีดีโอ้ ลูกแพ้ โอ้ยาก อ่ะ โอ้ง่ายๆโอ้ใครบอกยากวะ ง่ายตายโดดนี้มีอ่ะ ไม่ไม่ไม่นี่ตัวนี้มีตัวอะไรวะเนี่ยยังยิ้ม เอบจี๊บแอ จบ เฮ้ย มันนี่ มันต้องเจออะ ยังจะมีอีกเนอะโอ้ อะไรก็ไม่รู้ กระโดดสูงไปปะเนี่ย ถูกไหม สู้เว้ย อ๋อถึงแล้วถึงแล้วอันนี้นี่นี่อ๋อเฮ้ยดอกไม้ดอกไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน อะไรเนี่ยโอ้ยเก็บดอกไม้ก่อนดิ อ่ะ อ้าว ดอกไม้ตายเฉยเลยเว้ย ไอ้ ไอ้ ย่อ มีตรงนี้ก็ไม่บอกโอ้อะไรวะอ๋อเข้าใจแล้วโอ้เข้าใจครับตรงนี้ต้องหลบปึ๊บอ่าตรงนี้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 ต่อเออโดดเออข้ามได้ข้ามได้แล้ว เดี๋ยวช่องนี้หน่อยช่องนึงเก็บดิเฮ้ยเห็ดเห็ดโอ้ตัวใหญ่ขึ้น โอ้สู้เพื่อชาติเยี่ยมอะ ฮึบจะบึดโยบอะ โดดได้โดดได้ถึง โอ้จะเกลียดกูตลอดชีวิต ฮึบโดด โดดได้โดดให้ติดเออโดดได้ครับโดดได้โดดได้แล้วโดดได้แล้วเออโดดยังเดินถึงเออถึงแล้วอย่าเก็บตรงนี้อย่าเก็บตรงนี้อย่าเก็บ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทำไงต่อ เดี๋ยวมันต้องโดดแต่ข้างบนป่ะ ทำไงเนี่ย นี่เอาลงมาเลย เอาขึ้นไม่ได้ เอออ่ะอ่ะอ่ะโอเค เอา ช่างแม่งเถอะวะ อะไรวะ ชีวิตฉันโดนทำลายแม่ที่จุดมัน เฮ้ย เกือบแล้วมันต้องออกแรงมาต้องออกแรงออกแรงออกแรง โอ้โอ้ โอเคไปไป เออสำอ้าวโดนเหยียบได้ก็ไม่บอกกูนี่ ตรงนี้ ฮึบอ่าเหยียบเป็นได้ นะ เราเอางี้นี่หว่าเราขึ้นกล่องนี้เราก็โดดข้ามทางนู้นนะโอเคไป โอ้ยเยอะ ตรงนี้มีกล่องกระโดดเข้าไปอึบ เอ้ยจบจบลืมนะไม่แดกครับอ่ะ ไม่ได้แดกอะอยู่กูไม่เคยแพ้ เงียบ เราสับขาลอก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มากูทำให้ตรงเนี้ย
Epi อะ โหมันผมก็รู้แล้วเพราะว่ามีตรงนี้นะครับผมก็ นะโอ้นี่โดดหลบโอ้โหเรียกว่าแมทริก จ้า ตะกี้มันไส้เดือน <laughs> ไส้เดือนป่าวะ โอ้โหไม่ได้ครับอ่ะ โอ้ย เหยียบแม่งเลยโอ้อ้าวเหยียบตายด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ยอ่ะ เอ้ย สุดยอด โหตรงนี้มันต้อง ลงไปแล้วซับเลยป่ะครับปึ๊บอ่ะอ่ะไม่ได้ฮึบอ่ะไม่ไม่มายังไม่มาใช่ไหมเออหลบได้ครับโอ้มามาตัวนึงอ่ะ มีกองสามก็ไม่บอก สุดยอดอึ๊บ อ๋ออ่ะ ผมว่ามันต้องมีอะไรตรงนี้แน่ครับมันต้องมันจะมี ตรงนี้มันต้องมีอะไรแน่ครับมันต้องเชื่อผมดิมันต้องมีอะไรแน่มันอาจต้องให้เราขึ้นไปก็ได้ครับขึ้นไปลองขึ้นไปดิ เดี๋ยวเราเราเรามันไปโอเคไปอึ๊บ เรามาตรงนี้มาตรงนี้สิโอเคไปโอ้ ขอจุดเดินก่อนเอ้ยถึงแล้ว เฮ้ย checkpoint checkpoint ขึ้นไปขึ้นได้ขึ้นได้โอ้เชีย อะ โหดักตรงนี้ก็ไม่บอกอะลงล่างได้อะโอ้โหใครไม่รู้อะโอ้โหลงล่าง เฮ้ยมันให้กูไปยังไง โอ้ขึ้นไปมันลงล่างมีทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เราก็ต้องขึ้นไป บอกให้ทั้งบนทั้งบนทั้งบนทั้งล่างใช่ไหม มันต้องอย่างนี้นี่ครับมันต้องอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบฮึบอะ ไปยังไงเนี่ย ทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้เราต้อง ทะลุผ่านอึ๊บเอ้ย ทะลุผ่านทะลุผ่าน โอ้ผ่านแล้ว มามามาเอาไม่เอาเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคตรงนี้นี่ โดดเข้าไปอึ๊บ เฮ้ยเต่า เดี๋ยว โอ้ยก้อนเมฆอยู่ตรงนี้มึงยังส่งมาเราต้องฟอร์มเนียนด้วยฮึบอ่ะไม่ได้ไม่ได้ฟึบเอ๊ไม่ได้แน่ฮะ โอ้ไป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 เออ โอ้ย เกมต้องใจเย็นครับมันต้องใจเย็นครับถ้าใจไม่เย็นมันอยู่ไม่ได้ครับ อึ๊บอ่าอ่า แล้วพี่กระโดดหลบยังไงวะ ง่วงแล้วเว้ยมาดิมาเลยมาเลย โอ้ยจงใจเย็นแล้วเว้ย ใจเย็นอ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้นะใจเย็นนะ อ๋อ ไม่ผมไม่ใจเย็นแล้ว มันต้องไม่ง่ายครับมันต้องไม่ง่าย เออโอ้โหเอาเบะ เดี๋ยวเราโดนเลยเออ โอ้ยอดเลยจิมเจมโอ้ยผ่านแล้ววะ โอ้สุดยอดโอ้ yes โอเคไป โอ้ เอาละโหเขานี่ปึ๊บอืมโหไม่แดกละอ่า เข้าไป ฮะอ่ะ แล้วมึงจะลุกกลับมาทำไม โอ้ โอเคเออเอาโอเคโอเคไป ข้ามข้าม ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนเออเอ้ย ต้องระวังนะตรงนี้ฮึบอ่าโอเค ข้างบนเราต้องรอจังหวะครับ ต้องรอจังหวะดอกไม้เออเอา ขึ้นมาดิ มึงขึ้นมา ขึ้นมา โอเคเข้าได้ใช่ไหม อ๋อเข้าได้แล้ว โอ้ ริมแล้วไปริมบ้านเออโอเคไป ยังจะมีอีกเหรอ เออเอาไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก ตีตีเน่ตีนิ้วตีนิ้วเพลงนี้แอฟแตกมากอะ ตีดีดีตีดีตีดีตี เหยียบไหนเหยียบได้เนี่ย เรามาเดินไปเราไป โอเคไป อึ๊บโอ้เหยียบได้อะ เห็นนี้ เห็นยิงไม่ได้ก็รู้โอ้ไม่ต้องมาหลอกเลย อึ๊บอะ เฮ้ย เย็นโอเคโดนไปอึ๊บโอเคฮะโอเคโดนไปอึ๊บ โอเคตรงนี้ ตรงกลางเหยียบไม่ได้ใช่ไหมตรงตรงนี้ฮะโอ้อะ โอเคไป ขอโทษว่าเออไปเออเรียบร้อยอะโหไม่แดงฮะ โอ้ตรงนี้เหยียบได้อึ๊บอ่าเหยียบได้แล้ว ตรงนี้ระวังครับตรงนี้ต้องระวังกระโดดเหยียบหัวมันเออเรียบร้อยครับต่อไป เป็นเป็นสปอร์ตผู้ดีครับโอ้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ครับใจเย็นใจโอเคไปแล้วครับไปแล้วก็ใจอ๋อโอเคไป ไปแล้วไอ้นี้ต่อนี่ต่อโอเคไปนี่อืมเหยียบหัวมันอ่า ทำไม่ได้โอเคไป เราจะเราแบบจะเหยียบมันแล้วก็โดดสองครั้งก็เป็นแบบ jump step ไปเลยโอเคไปเออ แล้วให้กูไปยังไง โอ้ย ผมต้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นคราวนี้รอบท้ายแล้วผมแพ้นี่ผมไม่เล่นแล้วครับ โอเคแล้วโอเควันเด็ก วันเด็กปีนี้ขอให้แบบว่ายังยังยังไม่พูดดีกว่า ยังไม่จบคลิปแค่นี้โอเค กูไม่เล่นมากแล้ว ก็ ก็นะครับก็วันเด็กปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขก็ครับวันเด็กปีนี้ขอให้มีคนมีความสุขพูดซ้ำทำไมวะอ่ะ ก็วันเด็กนี้ครับขอทุกคนมีความสุขเล่นเกมเล่นฟรีอะไรได้ของฟรีอะไรก็พูดกันนะครับก็สำหรับวันนี้ see you again next week good goodbye ครับ goodbye ครับ goodbye goodbye พอเราไม่เล่นแม่งแล้ว